อุ้ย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 บุญรอด <laughs> อ่าล้างเลยเอาเอาไปล้างล้างตีน <laughs> บุญรอดสิล้างตีนพี่น้อง <laughs> เอาได้แล้วไปโหดไปนั่งโหดเด้อ ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง สบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดี เอฟ ซี ของบ่าวบุญนำเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำได้เอาลูกๆเนาะมาเข้าในเมืองโดยเฉพาะคือลูกมุกเพิ่นอยากได้ อี พี สามก็ได้แล้วแม่เฒ่ามีอ่าแม่เฒ่ามิตรเนาะเพิ่นอยากได้อ่าแล้วก็บุญรอดอยากจะได้ตัดผม แล้วก็ทางแม่เฒ่ามีไปชอบกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะอืมแล้วก็จะเอายาให้ทางแม่เฒ่ามีกิน อันลูกมุกลูกอยากกินหยังลูกข้าวผัดอ่าทิกเดย์อยากกินหยัง
เราอยากกินปลาหมึก
ปลาหมึกโอ้พอดีข้าวผัดมันอยู่ในปลาหมึกมีก่อนเนาะอ่าแล้วก็มีทางอะไรหลายอย่างพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเราไปซอกกันเนาะอ่าส่วนแม่เฒ่ามีนะถ้ากินอะไรเพิ่นก็กินแหละบุญรอดนี่บ่ใส่เป็นผ้าปิดปากเพิ่นนึงก็เป็นวัณโรคแหละอ่ารุ่น
น้องก็ไม่ได้ใส่
เนาะ
น้องก็
รุ่นพี่น้องยาสุเป็นเนาะคันเป็นนี่หมดเลยบ่าวบุญนำก็เป็นเป็นนำพอขี่รถมันกันอ่าหมดมือเลยมื้อนี้เนาะอาจจะสั้นแล้วพี่น้องพบกันตอนต่อไปเนาะอ่ะตอนนี้เฮามาเบิ่งฮานนี้โอ้ยบ่แม่นโอ้แม่นแท้เอาเอามีแต่เฟอน้องนี่นะไปไปซอกกันนะเนาะไปซอกฮานที่ว่ามีข้าวผัดกันเนาะมันจึงกินง่ายพี่น้องเฟอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวมันจะเป็นเส้นมันจะกินยากยากพี่น้องเอ้ยเนาะมาซอกเบิ่งกันเด้อนี่อันนี้เป็นฮานที่มาซื้ออันนั้นเนาะซื้อประตูใส่เฮือนแท้จริงแล้วการมานี่ก็บ่แม่นมาหยังพี่น้อยก็พาเขาเจ้าออกมาเปิดหูเปิดตาแล้วก็มาอ่าเฮ็ดป้ายอีกสองป้ายพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นสามป้ายพี่น้องเอ้ยป้ายหนึ่งแท้แล้วแล้วเนาะอ่า เดี๋ยวรวมๆในลาดปลายเด้อพี่น้องเนาะอันนี้เนี่ยบ่มีคนช่วยเหลือเด้มันเป็นทุนของบ่าวบุญนำเฮ็ดเองพี่น้องเนาะอ่าเฮ็ดเป็นป้ายแนะนำทางเข้าอยู่ทางหมู่บ้านเผ่าตองเหลืองเฮาเบิ่งซอกก่อนเนาะคือมีหานเขตนี้นี่แหละพี่น้องไอ้หานน่ะเนาะคือมีอยู่อ่าซอกก่อนซอกก่อนพี่น้องเนาะอืมมีหานไขรถอาจังซั่นพี่น้องเนาะพบกันตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องแล้วแล้วมาฮอดนี้จะมีบ่ก้อยปลาแกงส้มผัดรวมข้าวผัดทะเลโอ้มีอยู่อ่ะลองทานมันมึงเนาะว่าสิมีบ่แล้วระวังแต่บุญรอดเด้อเพิ่งไอ้ไอ้สิขึ้นไปอันท่ามึงมื้อนี้ก่อนเด้อพวกอันอีแม่อยู่นี่หาก่อนเด้ออ่ะกันแล้วลูกสิไปถามก่อนว่ามีบ่อ่ะเธอว่าถามแล้วพี่น้องมีแท้ๆเนาะมีแท้ๆไปปะนี้หาลงมาลงมาลงมาเอาเอาอันนั้นเข้าไปหน้าได้ลูกเข้าไปหน้าได้อ่ะลูกอ่ะขึ้นมาทางนี้มาเฮ้เฮ้มาล้างมือก่อนไว้อ่ะมาเฮ้ล้างมือก่อนไว้อ่าน้ำเปล่าบ่เอ่ยโอเคเอามาล้างมือไว้นี่อ่ะมาล้างมือลูกอืมมาล้างมือดีๆโอ้ไอ้บุญรอดเบิ่งอันยกยกขึ้นไหมเนาะยกยกบุญรอดขึ้นได้เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยบุญรอด <laughs> อ่าล้างเลยเอาเอาไปอย่าล้างล้างตีน <laughs> บุญรอดสิล้างตีนพี่น้อง <laughs> เอาได้แล้วไปโหนไปนั่งโหนเด้อเออนั่งนั่งแถวยาวนี่ก็ได้บ่เนาะแถวยาวเนี่ยนี่พากันนั่งนี่เด้อล้างมือล้างมือเออพี่น้อยเนาะอืมอ่านั่งนี่เอออ่านั่งกันนี่อ่าดึงดึงนี่ออกอืมนั่งเขานั่งเรียนกันเด้อไอ้บุญรอดเลยไอ้อย่าติ๊กน้องน้องนั่งเรื่องมียานยานบุญรอดเลยหม้อนี่นั่งนั่งนี่ยานอืมอืมอ่าจังสั้นแล้วพี่น้องเนาะบ่งจัดแจงโต๊ะตั้งให้ดีๆก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วพบกันตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะจัดโต๊ะจัดตั้งไปที่เรียบร้อยอ่ากินเด้อน้ำเด้อกินอ่าพุกผ้าพุกมันเลยเด้อแค่ได้บ่ลูกมาแค่ได้บ่มาลูกสิแกแค่ให้ข้าเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย แค่นั้น
แค่แล้ว
แค่แล้ว อ่าถือว่าตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอาหารการกินของเราก็มาถึงแล้วอืมนี่พี่น้องเอ้ยเนาะไปบ่าวนับจะตักให้เพิ่นก่อนผู้ใดจะเอาก่อนฮะผู้ใดเอาก่อนยกมือขึ้นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวลุงสิอยากให้บ่แม่นเทื่ออ่าต้องตักให้ก่อนเด้อตักให้ก่อนดีๆอ่าหรือเอาเอาเอาตามอายุก่อนเนาะเอาผู้เฒ่าก่อนเนาะเอากันนะเนาะอ่าไม่เท่ามิดอืมอันนี้เด้อสดกินนี่เด้ออันนี้ต่อไปผู้ใดก่อนผู้ใดจะเอาเลือกเอาอืมนี่คุณกินเลยแม่ทามิดนะกินเลยเอาคนละครับเดียวเนาะนี่เด้ออ่าอืมอืมอืมอ่ะกินเลยกินสดน้ำเลยเด้ออ่าเอาบุญรอดตอนนี้เราพุ่งอะไรไปเด้อเราจะติ๊กสองคนเอาไล่เด้เนาะเอาทำไมตัวนี้เอาอืมอืมเอาเลยเอาตัวนี้อืมเอาเนาะเอากันเลยค่อยกินอันนี้เป็นของอันอันเด้อของติ๊กเนาะ เอาเหี้ยกินจากเนี่ยลุ่มอยู่เด้ออืมเอาดูก็ได้ไปกินเดี๋ยว
กินมาลูก
กินอะไรเอาเรากินคำแรกมันก็ขึ้นแล้วเนาะ
อืมนั่งให้ลูกเอ้า
อันเออเนี่ยเขาก็ยังนั่งนั่นเออนั่งคนละบ้านนั่งเออเนาะอืมให้แม่ตักให้
กินน้ำมึง
ไอ้พุ่นหลอด <laughs> นะพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆกันพี่น้องเนาะ ไอ้บุญรอด อ่าฮะอ่าไอ้ก็ไอ้เลยบ่เป็นหยังกินเลยเอากินบ่กินข้าวอิ่มกินหมดนะกินมันหมดนี่กินหมดมันอิ่มมันมีแห้งอย่าน้องน้องบ่ต้องเอายาอันนั้นสูบกินเลยมันสูบอันนี้แหละผู้ใดสูบยาเนี่ยจะจ้อยอะไรนี่แหละตัวนานน่ะน้องคือการคันกันเศร้าได้ก็เศร้าก็ดีกว่าอ่าลูกๆแล้วบ่สูบเลยสูบแล้วมันเป็นจ้อยเนาะ กินข้าวก่อน กินข้าวกินเบิ้ง
ตาแล้วเนาะที่มันไม่ได้ มันเสียดาย ไม่เอากุ้งมา แล้วตึ้งบอก น้ำพี่น้ำจ้ะ เอาลงเอาลงน้ำครับ น้ำครับ เอาแม่ครับ แล้วเรืออยู่ลง ตอนนี้ผม
นี่ล่ะ นี่เดี๋ยวละ แล้วนี่แล้วนี่ ที่ไปไปล้างมือเลย
ไม่ได้ด้วย
นี่นะไปต่อไปใส่ เฮ้ยนี่ก็ได้เลย
ไปล้างมือเลย
ไปล้างมือเลย กินแล้วบ่กินกันมาละ
อิ่มเลย
ดูดูมูได้กินละเอาตื้อมาเลย อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย ถือว่ากินอิ่มน้ำสำราญกันแล้วก็จะได้เดินทางกลับกันเนาะไปเวียกใหม่ต่อไปล้างมือวันนี้ล้างมือก็กลับกัน อ่าถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายเนาะ อ่าก็ถือว่าถึกอยู่ สองแสนห้าพัน กีบเนาะ ไปเกี่ยมกลับกัน อาถือว่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าคลิปนี้บ่าวบุญนำจะขออนุญาต
น้ำเอาไป
เออเอาไปไหมเป็นเป็นเฮาซื้อเลยเฮาซื้อละเอาไปนำผู้ใดยังเลือดเราไปอ่าไปกินอืม ไปกลับกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย บุญรอด อุ้มอุ้มบุญรอดมาเลยเด้อ แค่นั้นโอเคอืมไปขึ้นไป <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นหลอดอุ้ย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 อ่าพี่น้องเนาะเอานั้นพี่น้องเนาะขอบอกขอบใจทางอ่าพี่และก็ทางแม่ดาวอนเนาะซีฮาราชที่เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอ่าในการเดินทางในครั้งนี้ด้วยพี่น้องเนาะขอให้ทุกท่านนั้นอยู่ดีมีแรงเด้อให้ร่ำให้รวยเนาะพวกเราก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็จะได้เตรียมตัวไปนั่นก่อนพี่น้องเอ้ยบ่าวดำยังซีไปเฮ็ดปลายอยู่เนาะไปเฮ็ดปลายแล้วก็กลับกันเออเปิดแอร์แห้งๆก่อนเนาะเออเอาเจ้าสั้นแล้วพี่น้องคลิปนี้บ่าวนำขออนุญาตจบคลิปกันจำนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้บ่าวนำขอกล่าวคำว่าสบายดี